ยินดีต้อนรับสู่คณะละครสัตว์ดิจิตอลที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผมชื่อว่าเคน เป็นหัวหน้าละครสัตว์ ผมจะมาโชว์อะไรที่มันอ้าปากค้างหัวใจสั่นซีดรู้สึกสับสนและทำให้เบ้าตาของคุณทะลักออกมาเลยล่ะ
พวกคุณเป็นใครอะและฉันอยู่ไหนทุกอย่างจะโอเคค่ะคุณหน้าใหม่ เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ
เธอลองหาทางดูสิฉันคิดว่าทุกคนจะโอเคก็ได้นะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของเธอและร่างกาย
บ้านใหม่เหรอ คุณหมายถึงอะไร
จะต้องอยู่ในโลกที่แสนมหัศจรรย์และอะไรก็ตามที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ฉันดีใจที่เธออยู่ด้วยนะ ฉันอยากที่จะเห็นอะไรสนุกๆที่เกิดขึ้นกับคนอื่นจังเลยนะ
ถ้าเธอมานึกดูแล้วนะก็ไม่มีทางที่จะหนีออกจากที่นี่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีแม้กระทั่งทางออกจากที่นี่เลยคุณฟังดูบ้าใช่ไหมล่ะ
ต้องขอบคุณที่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ฝันใช่ไหมฟอบนี่
เธอจะไม่มีทางรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ไปเพื่ออะไร ยิ่งเธอถลำลึกมากเท่าไหร่เรื่องแย่ๆก็จะยิ่งเกิดขึ้น คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร